Surprise, motherfucker.
<laughs> โคตรตื่นเต้นเลยงานนี้ คนนี้ก็รู้สึกว่าจะแบบไง ก็เริ่มค่อยๆทยอยกันมานะ ก็เราว่าจะแต่งงานประมาณสักบ่าย 3:20เนาะวันนี้ก็เราก็จะมางานแต่งกับเวล10นะครับ by Noline กับ Online นะฮะ
เฮ้ยกว่าจะถึงบ่าย 3:20แม่งเดี๋ยวคนก็มาเองแหละ
นั่นแหละคนเยอะแน่นอนครับตอนนี้ในช่วงนี้ก็ต้องประกาศก่อนนะครับท่านผู้ชมฮะโอเคนะครับก็ต้องขอสวัสดี stream live นะฮะคนดูประมาณ12คนนะฮะ <laughs> สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ
จะ stream ลงเฟซเหรอ
<laughs> ไม่ฮะออนYouTube ออนไลน์ครับผมโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับStar
channel อะไรวะ
K.mer นะฮะ
channel อะไร
Star K.mer ครับผม เดี๋ยวมันงงใช่ไหมฮะเดี๋ยวพิมพ์ให้แล้วกันนะฮะ
หลับหลับลาลาหลับหลับลาลาลาหลับ
โอเคแล้วนี่ โอเคนะฮะสวัสดีครับทุกๆคนด้วยนะครับท่านผู้ชมที่รับชมใหม่นะฮะ20กว่าคนแล้วฮะตอนนี้
ลาก่อย ลาก่อย
ขอบคุณครับที่ Subscribe นะฮะผมขอบคุณครับ โอเคนะฮะสำหรับงานนี้นะครับเป็นงานแต่งเวล10นะครับผมซึ่งงานนี้ครับถือว่า
ลาก่อย ลาก่อย
เข้าได้ยากมากเลยเราต้องมีการ์ดบัตรเชิญนะฮะโอเคนะครับ
อ้าว
สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาทำพิธีงานแต่งเวล10กันนะครับคลิปแรกของผมเลยนะครับที่มีงานแต่งเวล10นะฮะคลิปก่อนนะฮะบาทหลวงนะฮะได้ทำการป่วนนะฮะ
เดี๋ยว
<laughs> งานแต่งของลูกเราใช่ไหม ใช่ไหมฝน
ก็ใช่อะสิ
เหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไรวะฮะ
โอเคนะฮะวันนี้เราจะมาหาบาทหลวงกันนะฮะใครจะเป็นบาทหลวงนะฮะใครจะทำหน้าที่นี้นะฮะยกมือขึ้นนะฮะใครมีขอมีไมค์ครับขอมีไมค์ฮะขอมีไมค์ ขอมีไมค์นะฮะ
เอง
ฮะ นายเหรอ
มันเป็นเด็ก
บาทหลวงนะบาทหลวงนะ
เฮ้ยกูยังไม่เห็นมัน stream เลยวะ
<laughs>
เรียนมันไม่ดี
stream ไม่ขึ้นว่ะ
stream ไม่ขึ้นเหรอ
นี่ไงบาทหลวง
เออกูได้ยินนะ
stream เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ้าวเฮียมันไม่ขึ้นวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไปเรียน เรานอนเล่นได้ไหม
งั้นไม่เป็นไร มันไม่ขึ้นก็เดี๋ยวลงคลิปแล้วกัน ไม่เป็นไงเดี๋ยวลงคลิปแล้วกัน ถึงว่าทำไมคนดูแล้วมันเม้นบอกว่าที่จอดำจอดำที่แม่ง
อย่างนี้ก็ได้
เดี๋ยวจะลงคลิปก่อนแล้วกัน โอเคนะฮะสำหรับ
ตี
ห้องนี้นะครับเราทำการเปิดห้องในจำนวน32คนนะฮะซึ่งจำนวนคนกว่าจะถึงจำนวนนั้นน่ะคงจะเป็นได้ยากมากนะครับเพราะต้องมีการบัตรเชิญก็ไม่ก็ แหวนนะฮะ
แทนที่จะเอาแค่ 11
ก็ต้องลงทุนบ้างหน่อยนะครับ
ให้กูแหวนด้วยสิวะ
<laughs> ได้ครับผม โอเคนะฮะ เราจะไปดูชมบรรยากาศของในงานนี้นะครับว่ามีใครบ้างนะครับสวัสดีครับ คุณนนท์นะฮะไม่ทราบว่างานนี้เป็นงานที่แบบสิริมงคลใช่ไหมครับคุณรู้สึกยังไงครับกับงานนี้นะฮะสงสัยเงียบครับท่าทางไม่มีไมค์นะฮะ <laughs> โอเคนะฮะ กู๊ด ก๊อตนะฮะ ก๊อตครับบาทหลวงใช่ไหมครับคุณรู้สึกยังไงกับงานนี้นะครับที่ได้เป็นทำหน้าที่บาทหลวงครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับผมแม่งเงียบกันอีกแล้วแม่งเมินกูอีก <laughs> เมินกูอีกแล้ว <laughs> เมินกูทุกคนเลย เออ โอเคนะฮะ สวัสดีครับทุเรียนฮะ ไม่ผมขอถามอะไรหน่อยครับไม่ทราบว่าคุณรู้สึกยังไงครับกับงานแต่งเวล10ทีนี้ครับได้เป็นแขกรับเชิญพิเศษนะครับผม ครับ เมินกูอีกแล้ว <laughs> เมินกูดูทุกคนเลย
ใครจะมีใครกล้าจะ
โอเคฮะเดี๋ยว สอดชุดให้มันมีงานมงคลหน่อยฮะใส่ชุดกูนี่มันไม่ค่อย work นะฮะ โอเค มากันแค่นี้ใช่ไหมมาแค่นี้ก็แต่งแค่นี้แหละเอา
ใครแต่งกับใครอ่ะ
ออนไลน์ ออนไลน์อยู่
ลาย
ออนไลน์ มากันแค่นี้ใช่ไหมฮะ โอเค
เฮ้ยเสียงเกมมันดังว่ะหนึ่ง
มาแค่นี้ก็เอาแค่นี้เหรอวะ
ปรับ
มาแค่นี้ก็เอาแค่นี้เหรอวะ มาลุย
ก็ ตีครับ
มาแค่นี้ก็มาแค่นี้เหรอมา บาทหลวงอยู่ไหนบาทหลวง มาบาทหลวงมาโอ้โหจุดพลุ โอเคนะครับและนี่คือบรรยากาศของในโบสถ์นะครับ
อ้าวทำไมหนีเลย
กว้างใหญ่มหาศาลเลยนะฮะตอนนี้นะฮะมีแห่ขันหมากไหมครับแห่ขันหมาก
เอาละ
แห่ขันหมาก <laughs> มีแห่ขันหมากไหม
โอ้ญี่ปุ่นนี่แฟนตาสติก
ใครมาเป็นหมูอุดอุดแถวนี้
ไปที่รักไปแต่งงานเถอะอ่า
บาทหลวงไปนู่นเลยใคร ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ไปจัดแถวจัดแถวเดี๋ยวจะไปยืนอยู่หน้าโบสถ์จัดแถวจัดแถวบาทหลวงทำหน้าที่ไว้ เอาให้แต่ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะมาแต่งงานในโบสถ์เวล10นะครับผม ซึ่งในแขกรับเชิญนี้นะครับได้แก่คุณเดี๋ยวผมจะให้ take credit ไว้ตรงท้ายคลิปนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแต่งงานในเวล10 กันนะครับ
Happy birthday
Happy birthday <laughs> โอเคนะฮะว่าไงครับคุณบาทหลวง โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันมีอันนี้ใช่ไหมยินดีเขาบอกว่ายินดีกับพวกคุณนะฮะเพื่อพวกคุณสวมแหวนแต่งงานแบบไหน ชวนที่นี้ขั้นตอนการแต่งงานได้เลยนะฮะเอาแบบไหนดีฝน
ครับ
มันมีแบบสองอย่าง
โอเคครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยิน
เออมันมีแต่งงานไปสองอย่างให้เลือกเอาแบบไหนอันที่หนึ่งอันที่สองไอ้อันที่หนึ่งหรือสองเอาที่หนึ่งหรืออันที่สอง
แล้วแต่เลย
งั้นอันที่หนึ่งแล้วกัน กำหนดปุ๊บ โอเคพร้อมที่จะผสมพันธุ์กับความหวาน <laughs> ทุยไม่ใช่ครับพร้อมที่จะสัมพันธ์ความหวาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เชื่อหรือยังครับ กดตกลงนะฮะ เงียบจังเลยทุกคน โอเคนะฮะอ๋อที่รักจ้ะเราไปเดินไปข้างนอกดีกว่าไหมจ๊ะ โอ้โหไปเดินชมบรรยากาศทะเลดีกว่าไหมครับสวัสดีทุกๆคนสวัสดีครับโอ้โห โอ้โหแม่งงานแม่งโคตรโล่งเลย โอเคนะครับ ที่รักครับขอจูบหน่อยครับจูบสักทีนึงนะครับผมที่รัก เออโอ้โหจูบ อืม ดูดปากกูไปแล้วโอ้ฟันกูร่วงแล้วโอ้ โอเคนะครับผม
Birthday
Happy Birthday เรียบร้อยแล้วนะ ยินดีด้วยนะฮะ <laughs> ไวยังเลย
เกลียดจูบฉันเกลียดเสียงจูบแกมากเลย น่าเกลียดอ่ะ
<laughs> โอ้ มันต้องบ้างเลยดิ
เฮ้ยหน้าที่ของกูหมดแล้วใช่ปะ
อ่ะ
รู้ไหม
หน้าที่กูหมดแล้วใช่ปะ
อะไรเหรอ <laughs> โอเคนะครับก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษทุกๆคนนะครับที่มางานนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาแต่งงานเวล10นะฮะให้มันดูมีสิริมงคลนิดนึงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe คลิปนี้ด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับกับเกม Xshot นะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
เดี๋ยวแค่
ไอสาดหน้ากูอีก บ๊ายบายครับผม